สวัสดีครับสิบคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ enjoy eating มากนะครับ แต่ว่าเราก็มีตัวช่วยตัวหนึ่งก็คือตัวตัวนี้นะครับ Red Flame เนี่ยเขาช่วยเรื่องของการพวกดักจับแป้ง ดักจับไขมันนะครับ แล้วก็เรื่องของเร่งการเผาผลาญอะไรต่างๆ มันทำให้การกินของเราเนี่ยมันก็ไม่ต้องรู้สึกผิดมากนะครับ เพราะว่าผมก็ทานตัวเนี้ยอยู่นะครับ แล้วก็ เดือนหนึ่งประมาณลดได้ประมาณเกือบสองโล ถามว่าลดได้เยอะไหมไม่เยอะแต่ว่ามันลดจริงๆนะครับ แล้วก็กว่าเราจะอ้วนมาได้ขนาดนี้เนี่ย กว่าเราจะมีพุงหมาน้อยมีต้นแขนต้นขา มันสะสมมาหลายๆปีนะครับ ก็ถ้าเกิดจะลดหนักเนี่ยก็ให้เวลามันนิดนึง เดือนหนึ่งลดได้ประมาณสองโลนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะนะครับ เพราะมันไม่ใช่ยา มันก็เป็นอาหารเสริมที่ไปปรับการเผาผลาญร่างกาย แล้วก็ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอตัวนี้ครับ ก็ลองถามคนที่ขายดูก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เราซื้อตัวนี้นะครับ มันแถมตัวนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อเป็นคอร์สแบบสองเดือนสามเดือนเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นตัวไฟเบอร์ที่เอาไว้เรื่องของการดีท็อกนะครับ ผมทานอันนี้ก่อนมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นหนึ่งแคปซูล แต่ถ้าเกิดอันไหนมันหนักมากๆไปเจอบุฟเฟ่หรือสังสรรค์เนี่ยก็จัดไปเลยสองแคปซูล แล้วก็ทานตัวเนี้ยก่อนนอนที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็ช่วยเรื่องของการขับถ่ายนะครับพุงมันก็จะยุบเร็วด้วย ก็ลองไปสอบถามคนที่ ส่งวิดีโอนี้ให้คุณหรือสอบถามเข้ามาใน inbox แฟนเพจดูก็ได้นะครับ ก็เนี่ยคู่กัน Red Flame Fiber สบายดี Fiber ดีจริงๆครับ